ร้อนเกินไป
เอาเอาเดี๋ยวเก้าอี้หักเดี๋ยวเก้าอี้หัก
เป็นที่ไหนปีนขึ้นไปก่อน นั่นอะไรน่ะ
จักจักแต่มันตอนขาดเด้อมันจังบ่
ล้างมือก่อนกีตาร์ยังไม่ได้ล้างมือเลย
เออไปล้าง
ขั้นส้ม
เว้อ
ตักดีๆมีปลาตาป่ะน่ะน่ะมีปลาไหม
ไม่มี
ฮะไม่มีเออตักตักมาล้างตักออกมา
ตรงนั้นดี
ไม่ใช่มาล้างข้างนอกยกออกมา ยกออกมาล้างใส่กะละมังอ่ะ เอามือเอามือยื่นออกไปมือยื่นออกไป มือกีตาร์ยื่นออกไป โอ้ย
ตัวชิ้นเล็กๆอย่าเอาใหญ่ๆไม่ได้นะ
อืม อืม
อืม
อืม
พอแล้วมากิน
<laughs>
จานเอาไว้ปิดฝาล่ะ
อืม
จานเอาไว้ปิดฝาอยู่ไหนล่ะ
ไม่มีหรอกมากินข้าว
ทิ้งแล้วเหรอว่าอยู่ไหน
กินเปลือง มาม่ากูแพ็คละสี่สิบบาทกับข้าวมึงมือเดียวสี่สิบบาท มานั่งลง ไปนั่งตรงนู้น ขึ้นไปนั่งตรงนู้น รองเท้าก็ไม่ถอดนะ
อืม
สบายดี
นั่นล้างมือแล้วไปถอดรองเท้าโอ้ my god ถ้าจะอร่อยดีเช็ดต้นเช็ดตูดหน่อยเลยเอามือเช็ดตูดหน่อย
เช็ดเอ่อ
มือเช็ดตูดนะ
เช็ดเสื้อกีตาร์ เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
ให้เทตรงนี้ไว้เนี่ย
กินไปเถอะ
น้ำซุปอร่อย
อืมกินเถอะ
เย็น
เย็นอย่าไปกินมันอยู่ข้างนอกกินข้างในน่ะ
จักจักเห็นมันมันยังบ่เลอะเสียนะ
อะไร นี่นี่นี่เอานี่เช็ดมือนี่
ตัวข้างล่างมันดีกว่ามีน้ำซุป น้ำซุปมัน บูดแล้วกลายเป็นสปาเกตตี้
โอ้อยู่ในถุงยายนุ่น ผ้าเปียกอยู่ในถุงยายนุ่น
ว้าว
ไอไปเอามาไป
ไม่เอา
ผ้าเปียกหันในถุงสีฟ้า ลูกเนี่ย
ดูไม่ดี
ยายซื้อมาใหม่ๆเลย
อืม
ซื้อสบู่สบู่ก็เล็กตะซ้อยให้ยายอ้อมก็เลยซื้ออันนี้นำมาไว้แต่เช็ดมือเอาไหมอ่ะนี่นะกีตาร์เอานี่อันไว้เช็ดมือ
อืม
อืมเช็ดมือแหละสะอาดอันไหนโฆษณาให้เขาหน่อย
ไม่ต้องผมจะกินสปาเกตตี้
อืม โฆษณาให้เขาหน่อย อืม <laughs> เข้าวิดีโอโฆษณาให้เขาเลย <laughs> เอออามีโปโกะ
อร่อย